วันนี้ก็ เป็นอีกวันหนึ่ง ตามเช่นเคยเราทุกคนได้มา สวด มนต์เช้า เป็นการเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระสงฆ์ วันนี้เป็นวัน จันทร์ที่สิบสี่ วันจันทร์ที่สิบสี่ วันเวลานี้มันก็ผ่านไป ผ่านไปไวมาก ยิ่งเรามีงานที่จะต้องทำ เวลามันก็จะผ่านไปโดยไม่รู้ตัว ในขณะเดียวกัน ถ้าหากว่าเรา เข้าใจธรรมะ เวลามันก็จะยิ่ง รู้สึกว่ามันผ่านไปไวเกินเหตุ ยังไม่ทันได้ ทำอะไรยังไม่ทันได้ ศึกษาปฏิบัติเวลามันไปแล้ว วันๆก็ผ่านไป ธรรมะของพระพุทธเจ้าถึงพระองค์ทรงสอนเอาไว้ว่า เราไม่ควรที่จะประมาทในวัย ไม่ควรที่จะประมาทว่าเรายังเด็กอยู่ไม่ควรที่จะประมาทว่า อายุของเรายังอีกมาก เพราะฉะนั้นหนึ่งในกิจกรรมทั้งหลายที่เราควรจะทำอยู่เป็นประจำเพื่อให้เกิดเป็นอนุสัยคือเรียกว่า นิสัยนี้ นั่นก็คือ มาสวดมนต์ทำสมาธิ วันละเล็กวันละน้อย เรียกว่าสั่งสมแต่งไปเรื่อยๆการสั่งสมแต่งนี่แหละทำให้จิตใจของเรานั้นน้อมไปสู่ กิจกรรมที่เราทำอยู่เป็นประจำนั่นเอง ช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาของการเข้าพรรษาหรืออยู่ในช่วงพรรษาเพราะฉะนั้น อาตมาอยากชักชักชวนญาติโยมทุกท่าน ทำในสิ่งที่ควรทำ เพื่อให้เกิดเป็นนิสัย นิสัย ของเราเรียกว่าอุปนิสัย ที่จะสร้างสมบุญบารมี ด้วยการสวดมนต์ทำสมาธิ การทำสมาธิถึงจะเล็กน้อยนี่ จิตมันก็จะเริ่มเข้าสู่ เข้าใจ สภาวะต่างๆทีละเล็กทีละน้อย เวลาที่อารมณ์ต่างๆเกิดขึ้นเราก็จะได้ กำหนดทัน กำหนดรู้เราก็จะไม่เป็นปัญหาในสิ่งนั้น เราก็จะเข้าใจธรรมะที่แท้จริง ธรรมะ ที่แท้จริงนั้นก็คือธรรมะที่มีอยู่ ถึงแม้ว่าพระพุทธเจ้าจะอุบัติขึ้นหรือไม่ธรรมะนั้นจะมีอยู่เช่นนั้น พระผู้มีพระภาคเจ้านั้นเพียงแค่ เปิด ฝาให้เราเห็น ธรรมะที่แท้จริงนั่นเอง เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็จะมาสวด พระสูตรชื่อว่าธรรมนิยามคาถา หนังสือเล่มใหญ่หน้าสามสิบสามพร้อมแปล ธรรมนิยามคาถานี้ เป็นคาถาที่พระองค์ทรงแสดงให้เห็นชัดเจนว่า ธรรมะที่พระองค์ค้นพบนั้นน่ะที่จริงแล้วธรรมะนี้มีอยู่ก่อนแล้ว พระผู้มีพระภาคเจ้าจะบังเกิดขึ้นหรือไม่ธรรมะนี้มีอยู่ก่อน และมีอยู่แล้ว และมีต่อไป มันเป็นธรรมดาที่จะตั้งอยู่เช่นนั้น มันเป็นกฎกติกาหรือกฎธรรมชาติที่จะตายตัวเป็นเช่นนั้น ส่วนพระผู้มีพระภาคเจ้านั้นก็คือเพียงแค่ <coughs> ยกมาให้เราเห็น ธรรมะนั้นเรียกว่า อนิจจังทุกขังอนัตตานั่นเอง ความเป็นอนิจจังนั้น มันก็เป็นธรรมชาติที่กฎธรรมชาติที่เป็นเช่นนั้น สิ่งไหนที่ประกอบด้วย สองสิ่งนี้เกิดขึ้นสิ่งนั้นเนี่ยแน่นอนก็เป็น สิ่งที่ อนิจจัง ทีนี้สัพเพสังขาราอนิจจา สามสิบสาม สังขาระ <coughs> สังขาระทีนี้หมายถึงก็คือเป็นการปรุงแต่งหมายว่าสังคตธรรม ธรรมที่มีการปรุงแต่ง การปรุงแต่งนั้นแน่นอนก็ต้องมีสองสิ่งนี้เกิดขึ้นถ้าไม่มีสองสิ่งนี้สิ่งใดสิ่งหนึ่งมาประจบกันก็จะ สังขาตะหรือว่าสังขารไม่เกิดขึ้น สังขาระทีนี้ก็คือว่า กายสังขารก็ดีมั มโนสังขารก็ดีนี่หมายถึงว่า สังขารการปรุงแต่งของร่างกายก็ดีสังขารปรุงแต่งของจิตก็ดีเนี่ย มันก็ต้องมีอาศัยปัจจัยหลายอย่างเช่นปัจจัยหลักๆของการปรุงแต่งของร่างกายนี้ก็จะมี เรียกว่ามหามหาภูต มหาภูตรูปมันเป็นสี่อย่างคือธาตุสี่นั่นเอง ธาตุสี่นั้นก็คือดินน้ำไฟลม เมื่อดินน้ำไฟลมมาประจบกันเข้ากันด้วยกันเนี่ยก็จะทำให้เกิด รูปนี้ขึ้น ร่างกายนี้ขึ้น อันนี้เรียกว่าปัจจัยอื่นๆมาปรุงแต่งให้เกิดขึ้น อันนี้ปัจจัยส่วนใดส่วนหนึ่งขาดไปหรือปัจจัยส่วนใดส่วนหนึ่งอ่อนแอเนี่ย ร่างกายของเราก็จะอ่อนแอไปด้วยร่างกายของเราก็จะทรุดโทรมไปด้วย หรือในกรณีที่ปัจจัยส่วนใดส่วนหนึ่งมีการขยายตัวที่เป็นผิดปกติมันก็จะทำให้ร่างกายของเรานี้ ก็จะแปรเปลี่ยนไปด้วยเช่นกัน การที่เรามีโรคภัยไข้เจ็บนี่ก็ เหมือนกันก็คือปัจจัยส่วนใดส่วนหนึ่งขาดหรือปัจจัยส่วนใดส่วนหนึ่ง มีการเปลี่ยนแปลงด้วยเหตุปัจจัยที่มากระทบหรือเหตุปัจจัยที่มา ปรุงแต่ง ธาตุทั้งสี่นั่นเอง เพราะฉะนั้นมันกันนี้เขาเรียกว่าสังขารเพราะฉะนั้นสังขารทั้งหลายเนี่ยมันก็มีมีการปรุงแต่งอยู่ตลอดเวลา เมื่อมีการปรุงแต่งอยู่ตลอดเวลาก็ยืนยันว่าจะให้เป็นอย่างเดิมไม่มีการเปลี่ยนแปลงนั้นเป็นไปไม่ได้ อันนี้ก็คือสังขารคือปัจจัยที่จะปรุงแต่งให้รูปหรือว่าร่างกายของเรานั้นเกิดขึ้น ในนี้ยกมาเพียงแค่ธาตุสี่เท่านั้นที่จริงไม่ใช่ธาตุสี่เท่านั้นมีปัจจัยอื่นๆอีกมาก ในส่วนนี้เช่นกัน อะไรว่ากลาปะ การจะเกิดขึ้นเป็นแค่อนุภาพอนุภาพหนึ่งพระพุทธเจ้าทรงตรัสเอาไว้ก็คือมีกลาปะแปดอย่างด้วยกัน มีแปดส่วน นอกเหนือจากนั้นก็มี อุปาทายรูปอีกยี่สิบแปด มีปัจจัยหลายอย่าง ที่จะมาปรุงแต่ง ร่างกายร่างกายหนึ่ง ถ้าหากว่าเจาะลึกเข้าไปในธาตุมหาธาตุมหาภูตรูปธาตุทั้งสี่นี้เราก็จะเห็นการปรุงแต่งในนั้นเช่นกัน แม้ในมหาภูตรูปทั้งสี่หรือธาตุทั้งสี่นี้ยกเอาแค่ธาตุใดธาตุหนึ่งเช่นธาตุดิน แม้ในธาตุดินเองก็มีมหาภูตรูปทั้งสี่อีกเช่นกันนะ มันก็คือเป็นธรรมชาติที่เป็นปรุงแต่งอย่างนั้น อันนี้เมื่อมีการปรุงแต่งเช่นนี้นี่ก็แน่นอนว่าก็มีการปรุงแต่ง เป็นเหตุทำให้มีการเปลี่ยนแปลง ที่เราไม่สบายก็เพราะธาตุขั้นใดขั้นหนึ่ง ธาตุท่านใดทางทางหนึ่งมีความเสื่อมหรือมีความเปลี่ยนแปลงเป็นผิดปกติ ด้วยเหตุปัจจัยอื่นๆนี่อะไรว่ามีการปรุงแต่งอยู่เป็นเช่นนี้ และเมื่อมีการปรุงแต่ง ก็แน่นอนก็ส่งผลให้เราทุกข์นะเรียกว่าสัพเพสังขาราทุกขา เพราะมีการปรุงแต่ง และไม่ทันได้เข้าใจไม่ทันได้รู้ไม่ทันได้ เห็นตามนั้น เราก็มีความทุกข์เกิดขึ้นทันที ถ้าหากว่าไม่มีการปรุงแต่งเนี่ยไม่มีความเป็นอนิจจังทุกข์ก็เกิดขึ้นไม่ได้ ทุกข์เกิดขึ้นเพราะว่ามีการเปลี่ยนแปลงและไม่เป็นอย่างที่เราคิดไม่เป็นอย่างที่เราอยากให้มันเป็น พระพุทธเจ้าทรงตรัสเอาไว้ก็คือว่าที่เราทุกข์เนี่ยก็เพราะว่า เราไม่อยากให้แก่ไม่อยากให้เจ็บไข้ป่วย ไม่อยากให้ตาย นั่นก็คือพระองค์ทรงแทนที่จะมุ่งไปที่ วัตถุอื่นๆก็ให้มุ่งมาที่ การดูกายใจของเรา ให้มาพิจารณาดูร่างกายของเราว่า เราถึงจะไม่อยากให้แก่ ยังไงยังไงเนื่องจากว่าร่างกายนี้มีการปรุงแต่งเป็นเสมอธาตุทั้งสี่มาปรุงแต่งอยู่ตลอดเวลาเช่นนี้มีความเสื่อมเป็นเรื่องธรรมดา เมื่อมีความเสื่อมเป็นเรื่องธรรมดาเช่นนี้ความแก่ก็เป็นเรื่องที่จะต้องเจอแน่นอน เมื่อมาเจอความแก่เนี่ยโดยธรรมชาติแล้วเราก็อยากจะเป็นคนที่มีกำลังอยากจะเป็นคนที่เหมือนเดิมที่สมัยที่ยังยังหนุ่มยังสาว เราก็เลยมีความทุกข์เกิดขึ้น เพราะความชราที่มันตามมากับร่างกายที่มันเสื่อมโทรม ความทุกข์มันก็เกิด ความทุกข์ตรงนี้ก็คือเมื่อมีความชราแล้วเนี่ยร่างกายก็จะทรุดโทรม ก็เริ่มมีความทุกข์ร่างกายนี่เริ่มก็เริ่มมีมา โรคภัยไข้เจ็บมาเบียดเบียน สิ่งที่เคยกินได้ก็กินไม่ได้สิ่งที่เคยทำได้ก็ทำไม่ได้สิ่งที่ เป็นสิ่งที่เราเพลิดเพลินสิ่งที่เราตามใจชอบอยากทำก็ทำได้นี่ก็ทำไม่ได้แล้ว สิ่งที่เรา เดินทางไปไหนมาไหนสะดวกเมื่อก่อนนี่ก็คือตอนนี้ทำนั่งก็โอยลุกก็โอยที่เราสวดกันนี้เป็นประจำนี่ก็คือทุกข์นั่นเอง อันนี้คือทุกข์ทางกายแต่ส่วนทุกข์ทางใจก็คือว่าเราไม่ยอมรับในสิ่งที่มันเป็น มันก็เลยเป็นความทุกข์ แต่ถ้าหากว่าเราเข้าใจสังขารทั้งหลายว่ามีการปรุงแต่งอยู่เช่นนี้การปรุงแต่งเป็นเหตุให้เกิดอยู่อย่างนี้เนี่ยเราก็เข้าใจว่าถ้าหากว่าแยกออกเป็นส่วนๆเนี่ยสุดท้ายแล้วก็ไม่มีนั่นก็คืออนัตตาเนี่ย นั่นเรียกว่าสัพเพธัมมาอนัตตา ธรรมทั้งหลายเนี่ยมันคืออนัตตานั่นเอง ธรรมะที่นี้ก็คือหมายถึงทั้งสังคตธรรมและอสังคตธรรมนั่นเอง คือธรรมที่เป็นปรุงแต่งและธรรมที่ไม่เป็นปรุงแต่งทั้งหมดนี้เป็นอนัตตาคือไม่มีตัวตนไม่มีความเป็นตน ทีนี้พระพุทธพระผู้มีพระภาคเจ้า ท่านก็เลยยกมาให้เห็นว่าร่างกายจิตใจของเรานั้นน่ะความจริงแล้วก็คือเป็นอนัตตานั่นเอง ธรรมะตัวนี้แหละเราก็ต้องทำความเข้าใจเราก็ต้องให้เข้าใจ ธรรมะตัวนี้ถ้าหากว่าเราเข้าใจธรรมะนี้เมื่อใดเมื่อนั้นแหละ เราก็จะ สามารถปล่อยวางได้เราก็จะไม่ยึดติดเราก็จะไม่เป็นความทุกข์ เวลาจะมีความเจ็บไข้ป่วยเราก็จะยอมรับได้ว่าโอ้วันนี้ก็คือถึงเวลาแล้ว มีการปรุงแต่งแล้วก็ต้องมาดูแลนิดหน่อย ไม่ใช่ว่าจะดูแลจนแบบว่า ไม่อยากให้มันเป็น ซึ่งมันก็เป็นไปไม่ได้ เพราะฉะนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงตรัสเอาไว้ก็คือว่าการชราเนี่ย โรคภัยไข้เจ็บ และ ความตายเนี่ยมันเป็นเทวทูตที่จะเตือนสติของเรา ให้เตรียมตัวที่จะเข้าใจ เตรียมตัวที่จะวางใจ และก็เป็นเหตุ ปัจจัยช่วยให้เราเนี่ยไม่เป็นความทุกข์มาก เราก็จะยอมรับได้ว่านั่นคือสภาพธรรมที่มีการปรุงแต่งเป็นการเสื่อมเป็นเรื่องธรรมดา ก็จะเป็นทุกข์แค่ครั้งเดียวไม่เป็นทุกข์สองครั้ง แต่เมื่อไรที่ ทุกข์ครั้งแรกที่เกิดขึ้นนั้นเราไม่ยอมรับได้ก็คือกลายเป็นว่าทุกข์ทางใจไปด้วย ก็กลายเป็นว่าทุกข์สองชั้นนั่นเอง เพราะฉะนั้น การที่เรามา <coughs> ศึกษาปฏิบัติธรรม <coughs> ในทางพระพุทธศาสนานั่นก็คือเพื่อให้เข้าใจว่าธรรมะของพระผู้มีพระภาคเจ้านั้น ไม่เป็นอะไรนอกจากเพียงแค่เป็นธรรมชาติที่มันเป็นอยู่ พระองค์สอนให้เราเข้าใจธรรมชาติที่ มันเป็นอยู่ตามสภาพธรรมที่แท้จริงนั่นเอง ดังนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าท่านไม่ได้บอกว่าเป็นธรรมะสำหรับของชาวพุทธเท่านั้น แต่พระองค์ทรงแสดงให้เห็นว่าธรรมะเหล่านี้เป็นธรรมะสากล จะนับถือพระพุทธศาสนาหรือไม่ได้นับถือพระพุทธศาสนาเนี่ยธรรมะนี่คือเป็นสากล มันเป็นเช่นนั้น ใครทราบใครรู้ใครเข้าใจ เขาคนนั้นแหละก็จะมีความสุขในชาตินี้และชาติต่อๆไปนั่นเอง ลองพิจารณาดู <coughs> เมื่อวานนี้ก็ได้ไปประชุมเรื่องของ interface และเรื่องการบริการต่างๆ และก็ช่วงเวลาที่เดินทางไปนั้นก็ฟังเรื่อง ภควัตคีตา แล้วก็มีการเปรียบเทียบกับ ศาสนาตะวันตกก็คือศาสนาที่มีพระเจ้า เราจะสังเกตเห็นว่า ศาสนาพราหมณ์หรือภควัตคีตาก็ดีศาสนาที่มีพระเจ้าก็ดีเนี่ย จะพูดถึงแค่สองชาติอย่างมากชาติที่หนึ่งก็คือชาติปัจจุบัน แล้วก็ให้ความสำคัญกับชาติปัจจุบันอย่างมาก และก็ถือซะว่าเหมือนกับว่าเป็นชาตินี้เป็นชาติสุดท้าย และชาตินี้คือชาติเดียวเท่านั้น เพราะฉะนั้นการศึกษาของเขาเนี่ยมุ่งไปสู่ การ ศึกษาเฉพาะในชาตินี้ว่าเวลาที่เราเกิดปัญหาอะไรต่างๆเนี่ยจะแก้ยังไง อันนี้ภควัตคีตาก็ดี เป็น คัมภีร์อัลกุรอานก็ดีคัมภีร์ไบเบิลก็ดีเนี่ย จะเป็นเพียงแค่พูดถึงเวลาที่มีการเกิดปัญหาใน ดำเนินชีวิตในปัจจุบันชาติเนี่ยโดยเฉพาะใน ใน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 บ้านในครอบครัวเนี่ย ปัญหาต่างๆเวลาเกิดขึ้นเราจะต้องทำอย่างไรแต่ส่วนใหญ่ก็จะ ต้องอาศัยพระเจ้าหรือเทวดาเป็นที่พึ่ง และให้เทวดานี่มาแก้ไขให้ นั่นก็เลยเป็นเหตุเหมือนกับว่าการศึกษาคัมภีร์ภควัตคีตาก็ดีการศึกษาคัมภีร์ไบเบิลหรืออัลกุรอานก็ดีเปรียบเสมือนว่า กำลัง เจอประสบการณ์ที่กำลังเป็นอยู่ในปัจจุบันเป็นเรื่องราวเหมือนคล้ายๆกับของเรา เพราะมันเป็นเรื่องของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง แต่ส่วนธรรมชาติของคำสอนของพระพุทธศาสนาเนี่ย มันเป็นคำสอนแบบสากล สากลที่ทุกคนจะเจอในระลึกในในระดับลึกๆไม่ใช่ระดับตื้นๆที่แบบเจอกันในครอบครัวเท่านั้น เพราะฉะนั้นการศึกษาพระพุทธศาสนาเนี่ย มันยากอยู่พอสมควรจะให้เห็น ตามธรรมชาติมันเป็นอย่างนี้ เพราะฉะนั้นการศึกษาพระพุทธศาสนาเนี่ย ถ้าหากว่ายังไม่เข้าใจเนี่ย ก็จะยากอยู่แต่เมื่อเข้าใจแล้วศรัทธามันก็จะมั่นคง และเราก็จะไม่เป็นทาสของอารมณ์ปัจจุบัน แต่ศาสนาอื่นนี่จะ สังเกตดูจะมีเกี่ยวข้องกับเรื่องอารมณ์และติดอยู่ในอารมณ์ของปัจจุบันเท่านั้น และอารมณ์ที่ว่าอารมณ์ที่ว่านี้ก็คือว่าครอบครัวของฉัน นะก็คือมีแต่ของฉันของฉัน ของเราของเรา ก็เลยเป็นเหตุ มีจะแก้ปัญหาเพียงแค่เฉพาะหน้าเฉยๆ ทางพุทธศาสนานี่ไม่ใช่ พระพุทธศาสนาไม่ได้สอนให้แก้ตัวเฉพาะหน้าแต่ให้เห็นรากเหง้าของมัน และก็ถอนรากมันให้เห็นออกมาเพื่อให้เกิด ความสงบสันติสุขที่เป็นถาวร รากเหง้านั้นก็คือ อนิจจังทุกขังอนัตตานั่นเองเพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าทรงตรัสสอนชัดเจนว่าธรรมะที่พระองค์สอนนั้นน่ะ คือเป็นธรรมะที่มีอยู่ตามธรรมชาติของมันเองไม่ใช่ สิ่งที่มันลึกลับ และต้องอาศัยสิ่งที่ลึกลับ มันเป็นธรรมชาติที่ไม่อยู่เป็นเช่นนั้นและไม่ใช่เป็นสิ่งที่ลึกลับใครๆก็สามารถรู้เห็น ได้นั่นเอง เพราะฉะนั้นที่เรามาสวดมนต์ศึกษาปฏิบัติธรรมอยู่เป็นประจำก็คือเพื่อเข้าใจหลักธรรมนี้นั่นเอง เอาล่ะพอสมควรแก่เวลานะเราจะได้สวดธรรมนิยามคาถาแล้วก็ได้ฟังธรรมะ จากนั้นก็ได้ทำสมาธิ ต่อไป หันธรรมายังธรรมนิยามสุตตปาทังพนามาเส โอปาทาวาภิกขเวตถาคตานัง อนุปาทาวาตถาคตานัง ดูก่อนภิกษุทั้งหลายพระตถาคตทั้งหลายจะบังเกิดขึ้นหรือไม่ก็ตาม ทิตาวสาธาตุ ธรรมธาตานย่อมตั้งอยู่แล้วนั่นเดียว ธรรมทิตตา คือความตั้งอยู่เป็นธรรมดา ธรรมนิยามตา คือความเป็นกฎตายตัวเป็นธรรมดา สัพเพสังขาราหนิจจา สัพเพสังขาราทุกขา สัพเพธัมมาหนัตตาติ ว่าสังขารทั้งหลายทั้งปวงไม่เที่ยง สังขารทั้งหลายทั้งปวงเป็นทุกข์ธรรมทั้งหลายทั้งปวงเป็นอนัตตา ดังนี้ตังตถาคโตหะวิสัมโพชติหะวิสเมติพระตถาคตย่อมรู้ทั่วถึงอย่างยิ่งซึ่งพรหมจรรย์นั้น อภิสัมโพชิตวาหะวิสเมตวา ครั้งรู้ทั่วถึงอย่างยิ่งแล้ว อาจิคติเดเสติ ย่อมบ ย่อมแสดง ปัญญาเปติปัฏฐเปติ ย่อมปัญญา ย่อมตั้งขึ้นไว้ วิวรติวิภจติ ย่อมเปิดเผยย่อมจำแนกแจกแจง โอตานิกโรติ ย่อมทำให้เป็นเหมือนการหงายของที่ความ สัพเพสังขาราหนิจจา สัพเพทุกขสังขาราทุกขา สัพเพธัมมาอนัตตาติ ว่าสังขารทั้งหลายทั้งปวงไม่เที่ยงสังขารทั้งหลายทั้งปวงเป็นทุกข์ธรรมทั้งหลายทั้งปวงเป็นอนัตตาดังนี้